มาพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับผม
เดี๋ยวนะ
ลาบขัวลาบปลาลาบขัว แล้วก็หมูทอดออมหนองงัวปลาสม
เจ้ามาอีกจักใบในลาไป
อืมเอาไม่ผู้ใดนี่นะ
จานนี่แม่เอ้ยนี่แม่
อย่าไปใส่กินโลดอืม
ไปลูกไป
ฮะ
ไม่ไป
เดี๋ยวเอานี่นี่ไปถ่า
เอามาไว้ใส่ซ้อนใส่หยังหั่นละเนาะยกโปอย่างนี้
ปานวนถ่ากินกับลุงใดลุงใดมาจากนะมาแซ่บๆเหมือนกันกับปูกับยาครับผม
พี่มันก็ไปแต่บ่พิมพ์
น้ำมันนัว น้ำมันนัวนัวพี่น้อง
อืม
แต่บ่บ่กินมันบ่กินข้าวบ่
มา มาเนี่ยมา มา มาหาพ่อก่อนให้แม่กินข้าวก่อน
โอ้ย
แม่งแม่อืมน้ำมันกินข้าว กินข้าวด้วยกัน กินข้าวด้วยกันกับออมน้องวัวโอ้โอ้ตายตายลูกกูอืม
นี่นวล
อิหยัง
ส่ง
โอ้ยแม่งไม่หลาย
ไม่ใหม่
อืม
เริ่มเลยเด้มันบ่ลง
อืมพ่อพ่อ
มันบ่หนาวนะ
อืมจังหน่อยลงหมอลงนั่นมาเด้อ
แต่กินคนนี้น่ะ มือเว้นน่ะ
เห็นเขากินเขาวก็อยากกินเนาะอืม
แกนี่
ว่าเป็นตะยูสบ่ฮะนี่
กีฬาพวกหมูยุ่งกัดหนาได้นี่
ไอพิมพ์ไปใส่วะไอพิมพ์ไปเที่ยว โอ้ยเน่อยู่ที่ดี อยู่ดีดี
แม่งใหม่เนี่ย
หยุดมือเด้อ
เที่ยวแล้วบ่ล่ะงานน่ะ
บ่แล้วเนาะ
หน้านั่น
แล้ว
หน้าพี่ใหญ่
น่ะยายมึงก็แล้ว
แล้ว
อืม
โอ้แล้วมืออื่นใส่หน้านั่นพอดี
หน่อยเดียว
จบ อืม
วิ่งสี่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 ให้พุ่นให้ก็ลุงใช่กับแมน
เตี้ย
ว่ามีแต่สามให้นั่น
ไม่
แต่ว่าพุ่นได้ให้หนึ่ง
อิหยังหรอก
ค่อยๆเคี่ยวไปนะพอดี
ได้จะให้อ่ะ ได้จะให้
มันนี่อันนี้จะให้ใหญ่ๆ
วันนี้ได้สองงาน
สองงานหน่อย
สามงานหน่อยสองงานหน่อย
แล้วมาอื่นละให้อีกวิ่งหนึ่ง
มันห่อนเนาะ
มันร้อน
แดดห่อนสิเป็นลมวะ
แดดตลอดเนาะ
มันแดด แต่ว่าแดดขาเพิ่นเย็น
เออขาเย็นหัวมันร้อน
เหี่ย มึงไปซื้อเกิบบูทเด้อ
มันต้องส่งแล้วสั่นสม
บ่บ่หน่อยไปซื้อเอาเกิบบูทเด้อน้ำ
โรคฉี่หนูแห้ง
บ่หน้าเฮามันบ่ได้ฉีดยามันเป็นหยังดอกแต่ว่าหั้นบ่อยากให้ลุย
ลุงใดมาพอดีลุงใดมาพอดี
บ่อยากให้ลุยปานใดมันน้ำ
ผู้ใดมาปะผู้ใดมาปะ ห้องไหนเอา
มันแบบนั่นใส่ข่อยมันแยงแยงแยงใส่ข่อยนะ
เอา เอา
มันขึ้นฮอด
เอา
เอาฮอดบ่ติงบ่พ้นเลยข่อยอุ้ม
เอา เอาเอา
บืนดับดับดับไปหาเฮาอยู่ในเฮียน
อหย่างวะ
มันขึ้นฮอดกันแล้ว
อหย่างวะ อหย่างวะลูก
เนาะหมอดเด้อ
หืมอหย่างวะ
บ่มีหมู่ทันแล้วมื้อนี้
โอ้ยแม่งไม่เข้าตากู
อยู่บ้านผู้เดียวเด้มื้อเช้า
อยู่บ้านผู้เดียว
มื้อเช้านี่ปู่กับย่าก็ไปพุ่น
โกนผมบ่มันมาพี่เบิดได้เฮ้ย
ตะเกียงอีกหัวหนึงเนี่ย
เอ้ยไปแต่ตัวแขนเขา
กินเขาวจังไดแค้นดีดีปานวะ
อืม
กินยามใดแค้นยามนั้นแหมข้อยสังเกตเบิ่ง
เห็นบ่เมื่อคืน
ต้องตักน้ำมาไว้ใกล้ๆ
พอดีเลยไก่มาจากหน้า
โอ้ย แม่งไม่
โอ้แมงใหม่หลายครับ
แม่งไม่ครับเป็นตำนาย
โอ้ยหลายเนาะหลายเนาะ
กินแล้วบ่
อืมจะจังแม่งไม่
อ๋อแซ่บแมงใหม่ อิ่มนี้จากเขาใช่ปะ
โอ้
หยังแม่
แมงไหม้เข้าในหัวกูไต
มามาปู่กินพร้อมกินข้าวกินรสเดี๋ยวค่อยกินด้วย
อย่าพาลูกไปจับหมอกอะไร
ไปไปอยู่กับปูเดี๋ยวอุ้มไปข้างในนะเดี๋ยวบูมีแมงไป
ไป
อยู่กับปูดีดีจ้ะนี่นี่
โอ้ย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 
อุ้มอุ้มไปข้างในอุ้มไปข้างใน
โอ้ ยโอ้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 ยเทวดานี่แม่
เอออยู่กับปูดีดีว่ะ
เทวดาเทวดานี่แม่โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่งไม่แม่งไม่
เออเคยอยู่เนี่ยมันสนิทกับเราเนาะเออ
เปิดพัดลมให้หลานแน่
มันสนิทกับเราระวังยุ่งกัดมันนะพอ
หารอใส่เรา
รอใส่พ่อก็เปลี่ยน
บุ้ยเราก็เอาน้ำตลอดเลยล่ะ
ยัง
เดี๋ยวไปกินดอก
แล้วมันกินเองมันดอก มันไม่หยังมันกินอะไร
อุ้ยแมงใหม่พี่น้อง
นั่นมา
อืมออมหนองวัว
ว่าเรื่องปิดไฟตัวนั้น
แซ่บๆ
อืม
มาพี่เบิด
น่าพี่เว้ย
ไอ้บีเอฟแซ่บปะเขาท่าอยู่ปะ
น้องนอกบ่แต่ว่าน้องนอกคือบ่
น้องทาง
บ่แม่นน้องน้องน้องไหนสินะ
อืม
ปื
น้องไหนหรือน้องนอก
๊ดแม่งใหม่มึง
เพิ่นคือว่าน้องนอก
น้องในนั่นนี่ล่ะเพราะว่ามันในมันเต็มแล้ว
มาต้มแล้วก่อน
ในอยู่แต่ว่ามันถึงเต็ม
เขาเจ้าต้มแล้ว
เขาต้มมาให้
เออ
อันนี้
แล้ว
มันจังอันนั้น
เขาเจ้าเอามาขายเขาเจ้าบ้านๆเขาเลยเด้
จังเปื่อย
เพราะว่าข่อยมึงจากถุงแล้วนะเขาเจ้าต้มแล้วเด้เขาเจ้าใส่หัวไข่
มันควรแล้ว
อืม
เจ้าว่ามาทุกวันจันทร์
หึ
เจ้าว่ามาทุกวัน
แม่นเจ้าอั่นมันไปขายอยู่อั่นเจ้าบรรทม่วงมีเจ้าเดียวนี่ล่ะ
ขายอยู่ข้างถนน
แม่นขายข้างอันร้านเจริญวิทย์หน้าร้าน
ข้างขาเขา
หน้านี่ เออมีเจ้าเดียวเบิดตลาดนั่นจัน
ปื๊ดแม่งไหนลงโอ้ยเก็บ
เจ้านั่นละ
อันนี้อันนี้นี่ค่ะ
เป็นเนื้อต้มก็มีมันเป็นนั่นเอาเฮ็ดเนื้อต้มเป็นถุงก็มี
ของเขาบ่มีเนื้อแต่ว่าเนื้อเศษอันนี้อยู่เนื้อ
อืมเนื้อเศษ
ว่าซื้อเนื้อเสียดมาออม
เศษออมมันถุงละร้อยเห็นปะ
เด้
บ่ได้ถามเศษออมถุงละร้อยมันมีเครื่องในนำ
แต่ว่าก็อยากอันนี้ก็ถามตาเนี่ย
ถามตอนนี้ดิ
มาต้มเปียๆนะ
มีเครื่องในนำจ้ะ อืมเขาบ้านต้มเด้
เดี๋ยวก่อนมาต้มเอง
อืม
เดี๋ยวเอามาเนี่ยสดด้วย
เนื้อสดบ่แม่นเนื้อเปรี้ยวบ่แม่นเนื้อต้มแล้ว
แต่ว่าขอยไปซื้อพุ่นมันร้อยร้อยหกสิบโลหนึ่ง
ถุงละร้อยหลายๆเด้อ ถุงห่อนเฮานี่ล่ะ
อืมโอ้ยแม่งใหม่หลายพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับ
หลายแม่งไหม
อืม
อีหลากินหยังคือจังเป็นตะกลางไป
หมู
แซ่บๆต้องกัน